بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญ ความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ เรื่องราวของศาสนาพี่น้อง เป็นเรื่องที่จะต้องให้ความสำคัญอย่างมากๆบางครั้งเนี่ยหลายๆเรื่องพี่น้องมันมีผลต่อเราในวันกิยามะห์ ในโลกหน้าด้วย นะเช่นเรื่องหนึ่งที่ถูกถ่ายทอดผ่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือ เรื่องของการคบเพื่อน อิสลามให้ความสำคัญกับการคบเพื่อนมากๆนะครับ นะหนึ่งในดูอาที่นบีอิบรอฮีมก็คือขอให้ ตัวของท่านนั้นหรือกลุ่มชนของท่านนั้น ได้อยู่กับบรรดาคนซอลิฮีนต่างๆคนดี หน้าที่ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องครับเมื่อมีลูกต้องส่งลูกไปอยู่โรงเรียนที่มีสิ่งแวดล้อมเป็นอิสลาม โรงเรียนไหนพี่น้อง ไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เป็นอิสลามอย่าให้ลูกไปอยู่ทำไมอ่ะเพราะลูกก็จะซึมซับ ความไม่เป็นอิสลามเข้ามาในตัวเรื่อยๆนะ ของฮารอมก็จะเข้ามาสู่ตัวของลูกเราเรื่อยๆดังนั้นทำให้ลูกของเราอยู่ในบรรยากาศของอิสลามก็คือโรงเรียนที่สอนอิสลามในนั้นด้วยเดี๋ยวนี้มีโรงเรียนแบบบูรณาการพี่น้อง แล้วก็ ในห้องก็จะเป็นมุสลิมทั้งหมดเลย รวมถึงในบ้านของเราให้บ้านของเรานั้นเป็นบ้านที่มีอิสลามอยู่ในบ้าน นะ ดังนั้นนบีพูดเอาไว้พี่น้องว่าหากว่าเราจะดูถึงคนคนหนึ่งเนี่ย ให้ดูอะไร ก็ให้ดูเพื่อนของเขานั่นแหละเป็นคอลีนคอลีนแปลว่าสหาย คนสนิทคนที่เป็นที่รัก นะเพราะ คนคนหนึ่งก็จะซึมซับพฤติกรรมของคนสนิทไปด้วย หมายความว่าคนคนหนึ่งพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ นะ ถ้า รักในการทำความดีเนี่ย เขาก็จะอยู่กับคนที่รักทำความดีด้วยกันได้ ใช่ไหม ถ้าเป็นเพื่อนกันนะพี่น้องไปไหนด้วยกันเนี่ยสมมุติเนี่ยเราไปเป็นเพื่อนกันคนเนี่ยสนิทเลยเดินทางด้วยกันบ่อยเนี่ย ถามว่าไอ้เราเนี่ยละหมาดถามว่าเราจะไม่เรียกเพื่อนเราละหมาดเหรอ เป็นไปได้ไหมพี่น้อง กับเพื่อนเราก็มุสลิมเหมือนกัน เราขึ้นมาละหมาดเราก็ละหมาดคนเดียวส่วนปล่อยให้มันนอนไปไม่ใช่เพื่อนที่ดีก็จะเบย ตื่นได้ละหมาดกันทำเป็นญะมาอะห์กันใช่ไหม ก็จะชวนกันทำความดีพี่น้อง นะแล้วเมื่อชวนกันแล้วคราวนี้ไม่ต้องชวนมากๆแล้วรู้แล้ว ถ้าไปกับคนนี้เป็นไงฉันไม่เคยห่วงเรื่องละหมาดเลยมันหาที่ละหมาดให้เราหมด ดีไหมเนี่ยดี อันนี้ในดุนยานะพี่น้อง แล้วคนที่เป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งเราในวันที่เราเกิดปัญหา พี่น้องครับบางคนเนี่ย เจอเพื่อน นะ ในสภาพที่อะไรตัวเองเป็นคนที่มั่งมีเพื่อนก็รักใคร่อย่างดีแหละ วันหนึ่งปรากฏว่าล้มละลายขึ้นมาเนี่ยพี่น้องเพื่อนเริ่มหายไปทีละคนทีละคนทีละคน เนี่ยให้รู้ไว้เลยเนี่ยพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าเพื่อนกิน แต่ถ้าเพื่อนแท้เนี่ย ก็จะอยู่กับเราวันที่เรายากลำบาก นะ เขาเรียกว่าซื้อใจกันหรือว่าดูใจกันก็ดูตอนที่ลำบากนี่แหละไม่ใช่ไปดูตอนสบายพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องเพื่อนที่ดีเนี่ย เขาก็จะคิดถึงเราในโลกอาคิเราะห์ด้วย นี่ผลประโยชน์ของเพื่อนที่ดีนะพี่น้อง ในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากอละ รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนะอะฮลันญันนะติอิซาดะคอลุนญันนะตะนบีบอกว่าแท้จริงชาวสวรรค์เนี่ยเมื่อเขาได้เข้าสวรรค์ไปแล้ว ฟะลัมยะญิดูอัศฮาบะฮุมอัลลซีกานูมะอะฮุมอะลาคอยริฟิดดุนยา ปรากฏว่าเขาไม่เจอพรรคพวกของเขาอัศฮาบก็คือคนที่เป็นสหาย คนที่เคยร่วมกันมา ร่วมในที่นี้คือร่วมกันทำความดีกันมาพี่น้อง ร่วมละหมาดร่วมถือศีลอด ร่วมในการทำความดีไปร่วมงานกันต่างๆร่วมงานที่เป็นความดีเนี่ย แล้วไม่เจอ มองไปในสวรรค์อ้าวอยู่ไหนวะ ไอเราจะไปสวรรค์แหละ ไอ้เพื่อนที่เคยทำความดีกับเราอยู่ไหนเนี่ย นะ ฟาอินนะฮุมยัสอาลูนะอันฮุมร็อบบุอัซ ร็อบบัลอัซอิซซะ วะยะกูลูนะยาร็อบ เมื่อไม่เจอพรรคพวกที่พวกเขาได้ร่วมทำความดีกับพวกเขาในดุนยาแท้จริงพวกเขาก็จะถาม อัลลอฮ์ นะ ถึงพวกพ้องเหล่านั้น และพวกเขาก็กล่าวว่า โอ้พระผู้อภิบาลยาร็อบ ลานาอิควานุน เราเนี่ยมีพี่น้อง นะมีเพื่อนมีพี่น้อง กานูยุศอลลูนะมะอานาวะยะซูมูนะมะอานา พี่น้องของเรานี้เนี่ย ตอนที่อยู่ดุนยาด้วยกันเนี่ยก็ร่วมละหมาดกันด้วยกัน เจอกันตลอดเลย นะชวนกันไปละหมาดตลอด นะ แล้วก็ร่วมถือศีลอดด้วยกันอิฟตอร์ญะมาอีเวลาละศีลอดก็ละศีลอดด้วยกัน ลัมนะรอฮุมแต่แปลกว่าทำไมเราไม่เจอพวกเขาเลยในสวรรค์ ฟะยะกูลุลลอฮุอัซซะวะญัล อัลลอฮ์อัซซะวะญัลก็กล่าวว่า ก็ตรัสว่า นะ อิซฮาบูลินนาร นะก็มีบัญชาใช้มาลิกาเนี่ยก็บอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงไปยังนรก ปรากฏไอ้ที่ไม่มาด้วยนะพ่ออะไรพี่น้องไปแวะนรกก่อน มันไม่ได้เข้าสวรรค์เลย เอาคนเราเนี่ยพี่น้องบางครั้งละหมาดก็จริงนะถือศีลอดก็จริงนะ แต่บางทีก็ไปตกม้าตายไปทำความผิดอย่างอื่นนะเนาะ บางคนก็เลิกความผิดบางอย่างไม่ได้มันก็มีแต่เพื่อนก็ไม่ได้รู้หรอก แต่ตอนละหมาดนะละหมาดด้วยกันไอ้ตอนถือศีลอดก็ถือศีลอดด้วยกัน แต่ตอนความผิดเขาไปทำแอบๆนี่พี่น้องเขาไม่ได้ชวนเพื่อนไปใช่ไหม ปรากฏว่าความผิดมันเยอะกว่าความดีก็ตกนรก ไปอยู่ในนรกก่อน เสร็จแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ตรัสว่าอิซฮาบูลินนาร วะคริจูมันกานะฟีกัลบิฮิมิสกอละซัรเราะตินมินอีมาน อัลลอฮ์ว่าพวกเจ้าเนี่ย ทั้งหลายจงไปยังนรกและจงเอาผู้ที่ในหัวใจของเขานั้นมีอีหม่านเท่าละอองธุลีออกมาเถิด เป็นสบับทำให้คนเหล่านี้พี่น้องออกจากนรกพี่น้องเข้าสวรรค์เพราะเพื่อนถาม คนที่ดีเพื่อนที่ดีที่ร่วมกันทำความดีถาม ถึง ในวันที่จากไปแล้วนะพี่น้องนะเห็นไหมเพื่อนที่ดี แต่นิดนึงพี่น้องว่าต้องมีอีหม่านนะ ถ้าทำชีริกปฏิเสธอัลลอฮ์อันนี้ดีเพื่อนดียังไงก็เอามาไม่ได้พี่น้องนะเพราะต้องอยู่อันนั้นตลอดกาล ก็หมายความว่าเป็นมุสลิมนั่นแหละแต่ว่าไปทำบาปอาจจะเป็นกะบาเอสเป็นบาปใหญ่ที่ไม่ถึงขั้นตกศาสนา นะ ไม่ถึงขั้นตกศาสนาเนี่ย แล้วเรามีเพื่อนที่ดีวันหนึ่งเพื่อนวันกิยามะห์เพื่อนดีๆก็จะถามถึงเราอัลลอฮ์ก็มีบัญชาใช้ให้เอาออกมาจากนรกพี่น้อง หะดีษนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดย ที่เขียนเอาไว้นะบันทึกในหนังสืออัสซิสละอัสซอฮีฮะห์นะครับเลขที่ 3054 ดังนั้นพี่น้องครับ การที่มีเพื่อนที่ดีเนี่ยเขาไม่ได้ห่วงเราแค่ในดุนยาเท่านั้นนะ อัลลอฮ์เล่าให้ฟังในวันอาคิเราะห์เนี่ยหรือวันกิยามะห์เนี่ยพี่น้อง นะ ในโลกอาคิเราะห์เนี่ยเขาก็จะเป็นห่วงเราด้วย แล้วที่สำคัญนะครับ เวลาที่เกิดข้อผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราคบคนที่ดีคนที่มีความรู้เนี่ย แน่นอนพี่น้องคนที่มีความรู้เนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้เราทำผิดพลาด เขาจะประคับประคอง พี่น้องจำได้ไหม เวลาไปหัดว่ายน้ำกันเนี่ยเพื่อนที่ดีเนี่ยเขาล้อมเราเลยนะพี่น้องบางทีรู้ว่าเราแบบ อาจจะว่ายไม่เก่งอะไรเนี่ยเพราะคอยช่วยเหลือเราตลอด แต่ถ้าคนไม่ดีว่าเผลอมันถีบเราด้วยนะพี่น้องเนี่ย ถีบตายตกน้ำตายไปมันก็มีใช่ไหมแต่ถ้าคนที่เป็นเพื่อนที่ดีมันจะเป็นห่วงเป็นใยบางคนล้อมวงเลยพี่น้อง คอยช่วยเหลือตลอด นะดังนั้นเพื่อนที่ดีไม่ใช่มีประโยชน์แค่ในดุนยา เขาก็ยังจะห่วงใยเราในอาคิเราะห์ในโลกหน้าด้วย นะนี่คือการที่เราที่มีเป็นผลดีที่เรามีเพื่อนที่ดีนะครับแล้วเราก็จะได้รักษาคุณงามความดีแบบนี้ตลอดไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์